ทองเขียวนะครับเทรนเนอร์แสงทองวอแสงเทพครับ วันนี้นี่มาในพิกัดน้ำหนัก139 ปอนด์นะฮะ การชก2ครั้งล่าสุดนะครับชนะน็อกยก2มุสตาฟา WMC สมุยที่เวทีมวยเพชรบัญชาแล้วก็แพ้น็อกยก3ให้กับเซดา WMC สมุยในสนามมวยเพชรบัญชาแห่งนี้เช่นเดียวกันนะฮะ สำหรับมุมน้ำเงินนะครับเจอราดดีเดย์มวยไทยนะครับ อายุ 23 ปีครับส่วนสูง 180 เซนติเมตรนะครับมาจากประเทศสเปน เรียกว่าใหม่ถอดด้ามนะสถิติการชกนี้แค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปนะครับโดยที่แพ้คะแนนให้กับ โอริโอนะฮะที่เวทีมวยประเทศสเปนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการชกครั้งแรกที่ประเทศไทยนั่นเองนะฮะ สำหรับผู้ที่เข้ามาชมในตอนนี้นะครับทั้งในของเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์กันไว้ด้วยนะฮะ ฝากกดเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะฮะคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเป็นกำลังใจให้กับ นักมวยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพิธีกรได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ช่วงนี้นี่ก็คือช่วงที่ ยังคงมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในสนามมวยเพชรบัญชาอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้นะครับกันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียว ก็ชื่นอกชื่นใจนะฮะนี่ฮะผลจากซอฟต์พาวเวอร์จากประเทศไทยนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพให้หลากหลายแขนงจริงๆฮะ Round 1 ยกที่ 1 มาครับ มุมแดง สิงห์เบิร์ต น้ำเงินเจอราด นักมวยจากประเทศไทยเจอกับนักมวยจากประเทศสเปน อย่าลืมนะท่านที่เข้าชมมาในตอนนี้นะครับทั้งในของช่องทาง Facebook แล้วก็ในช่องทางของ YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะฮะ กดแชร์ไปเลยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นให้กำลังใจนักมวยที่ท่านเชียร์อยู่หรือว่าให้กำลังใจทีมงานก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ มาครับเตะขามาครับเจอราร์ด มาซ้ายครับเตะคืนฮะ ก็ยังคงดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับเตะขาพับในเตะขาพับในคืนให้มาให้กับไม่โกง ถีบดักไว้ครับทางด้านของสิงห์เบิร์ต สิงห์เบิร์ตนะ ชื่อเป็นฝรั่งเลยครับแต่ว่าเจ้าของชื่อนี้คนไทยนะครับ เตะแลกกันครับ ทางรายการนะครับศึกมังกรทองมวยมันวันพุธจากสนามมวยเพชรบัญชานะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมวยเด็ด789ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน สนามมวยเพชรบัญชาสนามมวยวิกแอร์อันดับหนึ่งของภาคใต้ครับแอร์กรีแอร์ดีๆที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก มูลนิธิรวมพลคนสมุย สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย บริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดบริษัทจิตเมืองนนท์บ็อกซิ่งจำกัดบริษัทเกียรติเพชรโปรโมชั่นจำกัด เพจมวยสด .com และ Paris Fulis Cabaret ครับคาบาเร่ที่มีโชว์ที่สวยงามในเกาะสมุยครับ Paris Fulis Cabaret เดินเข้าหาครับเจอราร์ด ทักทายนิดหน่อยครับด้วยแข้ง เตะลำตัวขึ้นมาเหมือนกันครับถีบยันไว้ฮะเจอราร์ดจะเข้านี่ก็เข้าไม่ถนัดนะครับ ก็ยังคงพยายามเดินเข้าหาตลอดครับเกาะติดเอาไว้นะฮะ แม้ว่ายกนี้จะเป็นยกแรกนะฮะแต่ว่า เหมือนทางด้านเจอราร์ดนี่จะยังกัดไม่ปล่อยนะครับ แต่ยังคงไม่ผลีผลามนะครับ สิงห์เบิร์ดก็ดูชั้นดูเชิงไว้อยู่ดูเหลี่ยมคู่ต่อสู้ไว้นะ แม้ว่าสิงห์เบิร์ดนี่จะมีประสบการณ์ที่มากกว่าแต่สิงห์เบิร์ดนี่ไม่ประมาทคู่ต่อสู้เลยนะครับ หมัด 1-2 ครับจากเจอราร์ด เตะขาไปครับสิงห์เบิร์ด กาเจาะยางไว้นะฮะ ฉากออกมาครับ หมัดซ้ายครับ จากเจอราร์ด พยายามคุมระยะอยู่กระชับพื้นที่เข้ามาครับ แต่ขายทักทายนิดนึงฮะสิงห์เบิร์ด เจอราร์ดจะเข้ามาแต่ไม่ถนัดนะฮะ สิงห์เบิร์ดนี่เรียกได้ว่า ระบบป้องตัวถือว่าค่อนข้างดีครับ หมดยกที่มาดูว่าในยกนี้นี่จะยังคงดูชั้นดูเชิงกันอยู่หรือเปล่านะเตะขาไปครับแล้วเตะขาขึ้นมา ให้มาให้กลับไม่โกงฮะ ถีบครับแล้วเกี่ยวไว้ครับ แม่แต่พยายามจะเข้าแต่เข้าไม่ถนัดครับเจอราร์ด เจอราร์ดยังคงเดินเข้าหาฮะ ในขณะที่สิงห์เบิร์นี่ แม่กรรมการมัดเรียกมาเตือนนะบอกว่าอย่าดูเชิงกันนานเกินไปครับ เพราะว่าวันนี้นี่เรามีนักท่องเที่ยวครับมาชมศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะกันถึงสนามมวยเพชรบัญชาแห่งนี้ครับเรียกได้ว่าหนาแน่นกันเลยทีเดียวนะฮะเกือบจะเต็มความจุของสนามเข้าไปแล้วนะในตอนนี้ เดินเข้าหาเจอราร์ด สิงห์เบิร์ดเตะดักเจอราร์ดเตะคืน เอาล่ะยังคงดูชั้นดูเชิงกันอยู่นะฮะเตะขาไปครับทางด้านสิงห์เบิร์ดฮะ สิงห์เบิร์ดนี่เรียกได้ว่ามีประสบการณ์มาถึง50ไฟต์ด้วยกันนะครับ ในขณะที่เจอราร์ดนี่มีประสบการณ์การชกมาในประเทศตัวเองนะฮะกันแค่ไฟต์เดียวนะครับกรรมการเตือนเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ว่าบุกหน่อยนะครับ สู้กันหน่อยนะฮะอย่าดูเชิงกันนานเกินไปนะครับ หมัดซ้ายครับแล้วเตะซ้ายครับทางด้านสิงห์เบิร์ด เตะขวาอีกทีครับเน้นเจาะยางฮะสิงห์เบิร์ด ต้องดูว่ายางของเจอรานี่จะเหนียวแน่นหรือเปล่านะฮะ ว่า เป็นยางสองชั้นยางเสริมใยเหล็กหรือเปล่าหรือเป็นยางธรรมดา ต่อยมาแล้วเตะไปครับ เดินเข้าหากระชับพื้นที่ครับ เจอราด เตะไปไม่โดนฮะ ยังเดินเข้าหาอยู่ครับ ต่อยแล้วฉากออกมาครับ ถีบสกัดไว้ครับสิงห์เบิร์ด เดินเข้าครับ พยายามหาช่องหาจังหวะ ยังไม่ถนัดไม่เข้าครับเตะแล้วเกี่ยวไว้เตะไปแหม่ วืนนิดนึงฮะมาเจอกันใหม่ที่กลางเวทีครับ กรรมการผู้ตัดสินชี้ขาดบนเวทีกรรมการอุทัยโชติอมพรฮะ ให้คะแนน3ท่านกรรมการอำดุลอบดินอิสระหากกรรมการรัติการมานะและกรรมการธนพลล่ำสุนีการ เตะลำตัวไป แยกออกมาครับ โอ้ยหมัดขวาจากเจอราร์ดดองนี้ทำเอาสิงห์เบิร์นี่หน้าหงายแล้วก็ชะงักไปนิดนึงเลยนะครับเอาแล้วนะครับประมาณไม่ได้นะฮะเปิดช่องให้คู่ต่อสู้ไม่ได้กลับใส่รัวใส่มาต่อครับพยายามจะเข้าไปปิดบัญชีหรือเปล่าครับเจอราร์ด สิงห์เบิร์นี่ต้องเกี่ยวล็อกไว้เลยนะฮะเอาละฮะมีจังหวะหวาดเสียวขึ้นมาแล้วนะครับ อาการของสิงห์เบิร์ดยังดีอยู่ครับ เตะขาพับในไปฮะ เตะที่เดิมสิงห์เบิร์นี่เน้นเจาะยางนะในขณะที่เจอรานี่สายตาไม่ลดละพยายามจะเข้าไปชกแต่โดนถีบออกมา End of round 2 หมดยกที่2เดินทางเข้าสู่ยกที่3ครับ สำหรับคู่ที่1ในค่ำคืนนี้ครับ นี่ฮะเดินเข้าหาอย่างต่อเนื่องฮะแล้ว แหมเรียกว่าให้มาให้กลับนะฮะ ต่อยมาเตะกลับนะครับเจอพยายามจะเข้าไปรวมหมัดเข้าใส่ทางด้านของสิงห์เบิร์ดสิงห์เบิร์ดกอดคอตีเขามา เราล็อกไว้ล็อกไว้อยู่เลยนะสิงห์เบิร์ดล็อกอยู่เลยนะครับ แหมการล็อกไว้นี่ก็ถือเป็นการป้องกันตัวนิดนึงนะฮะ สำหรับการที่โดนบุกเข้ามาในระยะที่กระชั้นชิดนะครับ เตะขาไปครับสิงห์เบิร์ด เจอราร์ดก็ยังคงเดินเข้าหายังไม่หยุดยั้งครับ สิงห์เบิร์ดว่ายังไงฮะ สิงห์เบิร์ดเตะจอยางเหมือนเดิมกรรมการบอกว่าเข้ามาหน่อยครับ พยายามจะใช้หมัดนะฮะแต่ไม่โดน หลังของสิงห์เบิร์ดนิดเชือกแล้วนะฮะกรรมการที่ออกมาเอาเตะลำตัวแลกกัน พยายามเดินเข้าหาครับ ทั้งเจอราร์ดน้ำเงินสิงห์เบิร์ดแดงเตะลำตัวไปแล้วเกี่ยวล้มลงไปแบบนี้ครับ นี่ฮะ นี่พยายามจะเข้าใช้หมัดเข้าไปนะสำหรับเจอราร์ด แม่ คือสิงห์เบิร์ดนี่พยายามเล่นช่วงล่างนะแต่เจอราร์ดนี่คือเล่นช่วงบนอย่างเดียวเอาต่อยไปครับสิงห์เบิร์ดเหมือนจะนิ่งนิด เหมือนจะติด stun นิ่งไปสักครู่เอาสิงห์เบิร์ดพยายามออกวุธโตมาเข้าไปครับเขาครับ แม่ ต้องคิดไว้ทำไว้ฮะจังหวะนี้ เจอราร์ดยังคงเดินเข้าหายังไม่หยุดยั้งถีบไปครับเจอราร์ดถีบซ้าย สิงห์เบิร์ดถีบแม่จังหวะไม่โดนครับสิงห์เบิร์ด เจอราดพยายามเดินเข้าหาครับ หมัดซ้ายขวาครับ หมัดขวาอีกทีครับเจอราด เจอราดพยายามเดินเข้าไปฮะ สิงห์เบิร์ดว่ายังไงครับ หมัดครับแหมหมัดนี้ไม่ถึงครับเจอราด สิงห์เบิร์ดต้องคิดแผนรับมือแล้วสิงห์เบิร์ด End of round จากประเทศไทยน้ำเงินเจอราดจากสเปน เตะขาดักไว้ครับสิงห์เบิร์ด สิงห์เบิร์ดยังคงเล่นแผนเจาะ ยังคงเล่นแผนเจาะยางอย่างต่อเนื่องนะครับทางด้านของสิงห์เบิร์ด เข้าไปเตะลำตัวแหม่ได้นะฮะ เตะขาอีกแล้วแต่เข้าไปหมัดครับจ้วงหมัดใส่อย่างเดียวเลยครับเจอราดศอก เรียกได้ว่าเจอรานี่กะเล่น หมัดแบบไม่กลัวการโดนเจาะยางเลยนะครับ สิงห์เบิร์ดนี่ต้องคิดเร็วทำเร็วแล้วนะฮะ ยังคงเน้นเจาะขาไปครับสิงห์เบิร์ด ถีบลำตัวครับสิงห์เบิร์ดหมัดซ้ายครับสิงห์เบิร์ดหมัดซ้ายขวาเจอราดซ้ายขวาเจอราดแล้วเข่าครับเจอราด แล้วโดนเหวี่ยงล้มลงไปแบบนี้ครับ เจอราดนี่คงเดินเข้าหาประชิดตัวยังไม่หยุดยั้งฮะ ออกหมัดครับ ออกหมัดอีกแล้วเจอราดหมัดเนี่ย เล็งเป้าครับเจอราด เจอราดหมัดซ้ายขวาแล้วศอกแล้วเข่าครับเจอราดเข่าครับเจอราด ศอกที่ครับเจอราด โหสิงห์เบิร์ดนี่มองพี่เลี้ยงแล้วนะครับสิงห์เบิร์ดหันมองพี่เลี้ยงแล้วนะตอนนี้ คิดไม่ออกแล้วครับสิงห์เบิร์ด สิงห์เบิร์ดยังไงสิงห์เบิร์ดเตะก็ไม่โดนครับเจอหมัดจ้วงซ้ายขวาจากเจอราด แล้วมาจากเจอราดอีกที พยายามยกกำแพงกั้นไว้ครับสิงห์เบิร์ด โอ้โห สิงห์เบิร์ดนี่เหมือนจะหอบแล้วหรือเปล่าฮะเหมือนหายใจออกปากแล้วหรือเปล่าสิงห์เบิร์ด เตะลำตัวแล้วโดนเกี่ยวไว้แล้วออกหมัดเจอราดหมัดเจอราดหมัดเจอราดโอ้สิงห์เบิร์ดเดินแบบตุปัตตุเป๋ พยายามจะเข่าแล้วกำแพงกั้นไว้ครับสิงห์เบิร์ด โอ้โห สิงห์เบิร์ดนี่ถอยอย่างเดียวนะเจอราดนี่เดินเข้าหาแล้วครับ สิงห์เบิร์ดพยายามเตะขาเหมือนเดิม แล้วเจอราดนี่ออกหมัดยังไม่กลัวโดนเจาะยาง เข่ามาครับแล้วเข่าคืนไป แม่เหมือนสิงห์เบิร์ดนี่ มองหาพี่เลี้ยงอีกแล้วนะสิงห์เบิร์ด พยายามประคับประคองครับสิงห์เบิร์ด เจอรานี่เข้าหายังไม่เกรงกลัวและไม่หยุดยั้งนะ เดิน มุ่งอย่างเดียวเลยครับมุ่งใส่อย่างเดียวสิงห์เบิร์ด เตะมาเกี่ยวไว้ครับ ต่อยไปครับเจอราด เจอราดรัวหมัดศอกสิงห์เบิร์ดเข่าสิงห์เบิร์ด เอาละเริ่ม มีอาวุธอย่างอื่นโต้มาบ้างแล้วครับทางด้านของสิงห์เบิร์ด ลุยต่อครับเจอราด เข้าไปครับเจอสิงห์เบิร์ดสิงห์เบิร์ดเข้าไปเขาขึ้นมาเจอราด เอาละได้ลุ้นกันแล้วจังหวะนี้ ยังคงเดินเข้ามายังไม่หยุดยั้งครับเจอราด เตะไปครับสิงห์เบิร์ดหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาเจอราด หมดยกพักกันสักครู่ คืนนี้ครับมุมแดง สิงห์เบิร์ดน้ำเงินเจอราด นักมวยไทยกับ เจอกับมวยจากประเทศสเปนครับ เตะลำตัวไปครับนี่เตะขาครับแล้วพยายามจะเข้าไปใส่โอ้ย หวาดเสียววุดไปลิกหนึ่งนะฮะ หลังติดเชือกนะฮะสิงห์เบิร์ดเจอราดพยายามเข้ามาครับหมัดขวาซ้ายขวาครับ แล้วเข่าครับ เข่าคืนมาครับสิงห์เบิร์ด เข่าไปครับเกี่ยวขาไปครับแล้วเตะแหมไม่ถนัดนะฮะ สิงห์เบิร์ดนี่หลังพิงเชือกแล้วนะครับ ในขณะที่เจอรานี่เลือกมุมออกอาวุธเลยนะ แหมจะขอแตะนวมแล้วสิงห์เบิร์ดขอแตะนวม เดินเข้ามาครับ เตะไปไม่โดนครับ เจอราดยังคงเดินเข้าหาครับ เตะไปครับเจอราด ฉีไปครับเจอราด แม่สิงห์เบิร์ดนี่นิ่งไปแล้วครับสิงห์เบิร์ด รายการศึกรวมพลคนสมุยนะครับขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนของเราไม่ว่าเป็น ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน เพจมวยเด็ด789สนามมวยบัญชาสนามมวยวิก สนามมวยเพชรบัญชาสนามมวยวิกแอร์อันดับหนึ่งของภาคใต้ แอร์กรีแอร์ดีที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก มูลนิธิร่วมพลคนสมุยบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดบริษัทจิตเมืองนนท์บ็อกซิ่งจำกัด บริษัทเกียรติเพชรโปรโมชั่นจำกัด เพจมวยสด .com และคาบาเร่พาริสฟูลิสคาบาเร่ครับ เจอรานี่เดินเข้าหาฝ่ายเดียวเลยนะฮะ สิงห์เบิร์ดนี่แบบได้แค่ตั้งรับนะครับ โอ้เอากรรมการแยกถึงกับเดินเซนะสิงห์เบิร์ด น้ำมันหมดถังแล้วหรือเปล่าครับสิงห์เบิร์ดเรา เจอรานี่น้ำมันยังเหลือๆนะฮะ ยังเดินเข้าหายังไม่หยุดยั้งนะครับเจอราด เตะไปครับ เอามาลำตัวครับเจอราดมาลำตัว เตะไปครับแล้วหมัดอีกซ้ายขวาซ้าย โอ้โห โดนหมัดอย่างเดียวฮะ เจอราดเดินเข้าหาครับ เตะไปครับเจอราด เตะ ราด ก็เข้าสู่ช่วงท้ายยกแล้วนะครับ เสียงระฆังรัวนะฮะ แหมทำ หมดยกพักกันนะครับรอผลคะแนนรอผลสรุปจากกรรมการครับ
End of final round.
รอผลสรุปจากกรรมการนะครับ ว่าจะยกให้กับมุมไหนนะครับ
And the winner is Blue Corner, เจรา